ทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงของชาวราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ภาพรวม ช่วงนี้หลายเรื่องราวพานให้ท้อแท้และเหนื่อยหน่ายจริงๆค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่มาจากปัจจัยภายนอกที่กดดัน และปัจจัยภายในที่ตัวเราก็ลังเลเอง ควรตั้งสติดีๆ จะทำอะไรก็ต้องทำเลย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด รีรอต่อไปไม่ได้แล้ว ถึงเวลานี้ต้องลุยแล้วค่ะ ด้านความรัก สำหรับคนมีคู่ยังคงพยายามทำตามสิ่งที่เคยฝันไว้ คือชีวิตคู่ที่สวยงาม แม้ในความจริงมันจะเหนื่อยหน่ายและย้อนแย้งซึ่งกันและกัน อดทนไม่นานมันจะดีขึ้นเอง ส่วนคนโสดต้องทำใจให้มากหน่อย ในจินตนาการกับความเป็นจริง เป็นเหมือนเส้นคู่ขนาน ต้องรู้จักรอคอยและอดทนจริงๆค่ะ ด้านการงานและการเรียน ชีวิตช่วงนี้มีบททดสอบงานยากอีกแล้ว หลายอย่างรีรอไม่ได้ถ้ามัวแต่ชะล่าใจ บางสิ่งอาจสายเกินไป การงานอะไรก็แล้วแต่ ช่วงนี้ต้องอดทน ไม่ชอบก็ต้องทำ ต้องฝืนความรู้สึกไปก่อน อย่าแสดงออกมาก ออกอาการมากจะเจ็บตัว เจ็บใจ ด้านการเงินและโชคลาภ มีแนวโน้มว่าจะเสียมากกว่าได้ ลงทุนอาจจะติดลบ อย่าพยายามออกแอคชั่นอะไรให้มากนัก จะมีเรื่องมีราวให้ต้องเสียเงินเสียทอง อยากมีโชคมีลาภควรนิ่งสังเกตการณ์และมักน้อยเข้าไว้ค่ะ ด้านสุขภาพ อาจมีอาการจุกเสียด มีลมในกระเพาะ โรคกระเพาะอาหาร อย่าปล่อยให้ท้องว่าง ทานอาหารให้ตรงเวลา ห้ามอดข้าวอดน้ำ หรือกั้นปัสสาวะค่ะ การเสริมดวงของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลควรทำบุญบริจาคหนังสือ ตำราเรียน ถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสงฆ์ และสามเณร มอบทุนการศึกษาแด่ผู้ด้อยโอกาส ช่วยเพิ่มบุญญาบารมี สร้างความเจริญก้าวหน้า มีสติปัญญาที่ดี แก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเฉียบคมค่ะ เลขมงคล ศูนย์ห้า ห้าเก้า และ แปดหก ค่ะ ขอให้ชาวราศีตุลพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญ ได้โชค ได้ลาภ สมปรารถนาในทุกๆสิ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ